อ่าคุณกี้คราวนี้พร้อมสาธิตแล้วใช่ไหมครับสปาเกตตี้เพสโต้กับ
ค่ะ
cherry tomato นะครับท่านผู้ชมกระดาษปากกาจดไว้นะครับ
ใช่ค่ะ ก็หลักๆเลยนะคะซอสเพสโต้ค่ะ ของที่ร้านนี่เราทำเอง ส่วนผสมก็จะมีใบโหระพานะคะ หรือใบ basil แล้วก็ของกี้เนี่ยสูตรลับคือเราเอารากผักชีหรือต้นหอมใส่ลงไปด้วย เพราะมันจะมีความเป็น
อืมอืม
spice แรงกว่า แล้วตัวกี้
ให้มีกลิ่นเป็นไทยๆขึ้นมานิดหนึ่งใช่ไหมอ่า
ใช่ ใช่แล้วกี้ก็ใส่ hazelnut คั่วค่ะ
เฮเซลนัทคั่วด้วย
ใช่ค่ะ แล้วก็ชีสพาร์มาซานเกลือแล้วก็มะเขือเทศราชินีค่ะ
โอเคเลย
ก็เลือกลูกแดงๆสดๆนะคะ
ครับ
อันนี้จริงๆก็จะเป็นอาหารมังสวิรัติที่ไม่น่าเบื่อ
อืม
เราผ่าครึ่งก่อนนะคะ ค่ะน้ำมันมะกอกนะคะที่ใส่นิดเดียวเพราะว่าในเพสโต้อะค่ะ มันจะมีน้ำมันอยู่แล้ว
ไม่เอาโอเคไม่น้ำมันอยู่แล้ว
ถ้าไม่งั้นพอเวลาผัดแล้วมันจะมันเราแค่
มันจะมันจะมันเกินไป
ค่ะ นี่เราใส่มะเขือเทศก่อนนะคะ ใส่เกลือนะคะเกลือพริกไทยเกลือนี่จะช่วยขับน้ำออกมาจากมะเขือเทศอะค่ะ
ใส่เกลือ พริกไทย
จะทำให้มันหวาน
โอเค
มะเขือเทศนี่เอาพอพอไม่ต้องสุกมากนะคะเอาพอเราก็ใส่
ครับ ใส่เพสโต้
ใส่เพสโต้ลงมาเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยเส้นเลยค่ะ
เส้นนี้ลวกมาแล้ว
ค่ะ
เส้นนี้ลวกลวกกี่นาทีครับเนี่ย
ต้ม เอ่อสามนาทีไม่เกินเพราะว่าแต่พอเอาขึ้นแล้วเนี่ยค่ะ เราต้องต้องลงน้ำเย็นไว้เลย
อืม
แล้วเพราะว่าเราผัดต่อไม่ไม่งั้นมันจะนิ่มเกินไป ต่อด้วยเกลือกับพริกไทยอีกนิดหน่อยนะคะ
นิดหน่อยอืม
จะอร่อยเส้นต้องเหนียว
ค่ะ
ใช่ต้องหนึ่งหนึ่ง
แล้วก็ส่วนตัวที่ชอบใส่ปาปริก้าค่ะ smoke เป็น smoke paprika นะคะ
น่าทานและสีสันก็ดูสวยงามด้วย
ค่ะแล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยค่ะ
อืม
มะเขือเทศนี่ได้วิตามินซีช่วงนี้นี่กันหวัดได้นะคะ ในเพสโต้ก็มีกระเทียมค่ะ
โอเค
ได้แล้ว ก็
นะเรียบร้อยน่าทานมากสปาเกตตี้เพสโต้กับ cherry tomato ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมคงไปลองทำที่บ้านดูนะครับ น่าทานนะครับ
นี่เราก็
เดี๋ยวเราสองคนต้องลองชิมกันดูนะ
ค่ะ เราก็เสิร์ฟคู่กับ
ครับ
พาร์มาซานนะคะอันนี้ถ้าชอบมากชอบน้อยก็โรยเอาค่ะ
ใส่ชีส แล้วแต่อ่าได้เลยครับสปาเกตตี้จานนี้อร่อยมากนะครับเดี๋ยวตอนนี้รู้แล้วว่าวิธีการทำทำยังไงนะครับเดี๋ยวเบรกหน้าเนี่ยมาเจาะลึกนะคุณกี้คุณนุ่นว่าแนวทางในการทำธุรกิจร้านเนี่ยมีแนวทางยังไงนะครับแล้วก็มีปัญหาอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวมาพบกันครับท่านผู้ชม